คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป
ครับก็จะได้เห็นนะฮะที่เราแชร์กันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่าเราจะได้พูดคุยกับ ALIZ นะครับ สาวๆ ที่จะมาพูดคุยกับซิงเกิลล่าสุดของพวกเขากันด้วยครับโกเมนนาไซ หนึ่งคำที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเออมันแปลว่าอะไรขอโทษอะไรอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่านะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อไม่ได้เจอเจอกับ ALIZ นานเลยนะปีที่แล้วก็โควิดปีนี้ก็ยังมีอยู่ในเฟสสองเป็นไงกันบ้างครับทุกคน
ก็ไม่มีงานเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะฮะแต่เรายังแบบว่าสุขภาพยังแข็งแรงอยู่เนาะยังห่างไกลเรื่องราวที่แบบอันตรายเกี่ยวกับโควิดอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะให้ทุกคนทักทายแฟนๆกันก่อนสี่คนวันนี้อยู่กันครบเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเอลิซาน้ำร้องน้ำค่ะ
เอ๊ะ ตามมือกลองค่ะ เออรูเบะค่ะ
ข้างหลังมือกีตาร์ค่ะ
นี่คือสี่สาวที่ผมบอกตรงว่าหาผู้หญิงที่เล่นดนตรีเก่งเท่านี้ในเมืองไทยยากมากจริงๆนะครับตั้งแต่ซิงเกิลแรกที่เราได้พูดคุยกันแบบสดๆตอนนี้เรายังอยู่แบบห่างไกลกันแล้วเป็นซิงเกิลแบบ Go Inter ครั้งแรกเลยป่ะของพวกเรา
ใช่ค่ะ
มันเป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นได้ยังไงอะครับเล่าให้ฟังหน่อยโกเมนาไซครับ
คือมันเป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ ที่มีมาร์คซังเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำงานกับพวกเราเอ่อ Music Move Records มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเขาก็เลยได้โอกาสว่าแบบเออการท่องเที่ยวจังหวัดฟุกุชิมะกับ Music Move Records นะคะ ลองทำงานด้วยกันไหมนะคะ ซึ่งโปรเจกต์นี้มันมาก่อนโควิดอีก แต่ว่าพอมันมีโควิดมาเนี่ยทำให้เราทั้งสี่คนเนี่ยไม่ได้ไปร่วมงานที่ฟุกุชิมะเลยนะคะ ก็น่าเศร้ามาก
อืม
แต่ทำยังไงให้ให้โปรเจกต์นี้ยังอยู่นะคะ เราก็เลยออกมาเป็นโกเมนาไซเนี่ยค่ะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างฟุกุชิมะกับ Music Move Records แบบออนไลน์
อืมเอ้ยเป็นมิติใหม่มากๆจริงๆนะทำงานข้ามประเทศแบบ แบบที่แบบจริงๆคุณต้องไปอยู่ในโรดแมปแรกที่วางไว้คือต้องไปถ่าย เอ็ม วี เองที่นู่นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่มันเลยกลายออกมาเป็นแอนิเมชันที่ผสมผสานกันอยู่ตรงนั้น แต่ว่าแล้วเรื่องของเพลงอะครับทำไมถึงต้องเป็นโกเมนาไซอะ เป็นคำอื่นไม่ได้เหรอ
เอ่อถ้า หมายก็คือเราตั้งสร้างคอนเทนต์เพลงว่าอยากให้เป็นแนวแนวแบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบสาวแบบแสบๆหน่อยแบบว่าเนี่ยถ้าจะชอบฉันก็ก็ขอโทษไว้ก่อนนะถ้าฉันไม่ได้เป็นเหมือนผู้หญิงทั่วไปอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็คำว่าขอโทษเนี่ยมันก็เลยไปตรงกับภาษาญี่ปุ่นเป็นคำว่าโกเมนนาไซก็จะแปลว่าแบบขออภัยนะคะอะไรเงี้ยค่ะขออภัยนะคะที่เราไม่ได้เป็นแบบเราไม่ได้น่ารักเราไม่ได้เรียบร้อยเหมือนผู้หญิงทั่วไปถ้าชอบเราก็ขอให้ชอบเราที่ตัวเราเป็นแบบนี้อะไร
อ๋อ
ใช่ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นเพลงโกเมนนาไซค่ะ
เอ่อบางคนเห็นชื่อเพลงหรือแบบเออขออภัยนะคะขอโทษนะคะประมาณนี้ก็คิดเฮ้ยทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อ๋อไม่ใช่แต่ออกตัว่ก่อนว่าเราเป็นตัวตนแบบนี้เฮ้ยผมว่ามันตรงกับ character พวกคุณมากนะสี่คนนี้ก็คือเป็นคนที่แบบชัดโคตรในทางด้านดนตรีอยู่แล้วอะเออคือถ้า
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
จะชอบก็ชอบที่เราเป็นเรา
เราจะไม่ใช่ผู้หญิงแบบหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมก็จะไม่ได้หวานหวานบางก็ผู้ชายเขาอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยเราอาจจะแบบแรงไปหรือเปล่าขอโทษทีนะพอดีเป็นแบบคนเท่
แต่ชื่อไม่ถูกใจนะ
อืมเป็นคนเท่ๆ cool ๆเอ้ยแต่ถามจริงๆนะ เสียใจไหมที่แบบแหมโควิดมันทำให้เราแบบไม่งั้นเราต้องไปญี่ปุ่นไงเราต้องไปถึงแบบหลายสถานที่ด้วยอ่ะสี่ห้าสถานที่เลยปะ
เสียดายมากเลย
เสียดาย
ใช
ๆใ
ค่ะ
่
ช่หงุดหงิดมากค่ะ
เพราะว่าแต่อย่างที่ทุกคนใช่อย่างที่ทุกคนเห็นสถานที่ใน
ตามคอนเซ็ปต์
เอ็ม วี อะค่ะคือมันสวยมากแล้วจริงๆเราอ่ะจะต้องไปได้ถ่ายตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้ถ่าย
ใช่ เดี๋ยวต้องไปยืนตรงนั้นอะไรอย่างนี้
ใช
ถามจริงๆ
่
วันที่เอาแบบ
ในสี่คนเนี้ย ในสี่คนเนี้ยพอรู้แล้วว่าสุดท้ายท้ายสุดเออมันต้องเป็นโปรเจกต์ที่ออนไลน์ข้ามประเทศแทนแล้วเราจะไม่ได้ไปถ่ายตรงนั้นแล้วจริงๆอะใครงอแงสุด
ตาล
ใช
โอ้ยอยาก่ไปอ่ะ
เพราะปาตาลจะชอบญี่ปุ่นม
เรียน
ใช่
าก
คือทุกคนอ่ะ plan ไว้หมดเลยนะว่าแบบว่าเดี๋ยวเราจะแบบจะไปอย่างนี้เราจะไปอยู่สักประมาณสิบวัน
ไป
ใช
ทำงานแล้วเราก็จะเที่ยวนู่นนี่นั่นคือเตรียมของเอาไว้หมดแล้วว่าแบบเดี๋ยวจะเอานี้ไปเอานี้ไปไม่ได้ไป
่ เอาจริงๆคนที่หงุดหงิดอาจจะเป็นอาจจะไม่ใช่พวกเราอาจจะเป็นพี่โอ๊คคนที่ โปรดิวเซอร์เราอยากไปเที่ยวมาก
ใช่
มันเป็นโปรเจกต์ที่ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปมันคือการที่แบบเฮ้ยโควิดด้วยด้วยมันไม่ได้เที่ยวมานานด้วยเนาะมันจะเป็นโบนัสที่ได้ทั้งทำงานแล้วก็เที่ยวทันที
ใช่ค่ะ
ใช่หมดเลย
เสียใจแทนสี่สาวนะฮะแต่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็แบบไปทำมันแบบอีกเวอร์ชั่นหนึ่งอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> ที่แบบเป็นพวกคุณเอง
ได้ได้อาจจะอาจจะมีเพลงต่อๆไปต้องรอติดตามค่ะ
เอออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายคือมันก็เลยถูกเปลี่ยนเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าตอนนั้นมันถูกเปลี่ยนไปเป็นอนิมงอนิเมะด้วยได้ยังไงอะครับเป็นไอเดียใครครับ
คือด้วยความที่เราแบบไม่สามารถที่จะไปถ่าย เอ็ม วี ที่ที่สถานที่จริงได้ค่ะมันเลยเกิดแบบว่าเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเรายังอยากให้งานเนี้ยมันยังยังคงมีอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยใช่
ที่ไทยแลนด์จริงๆอะไร ใช่ เพราะว่ามันแบบ คืออันไองานเนี้ยจริงๆอ่ะแผนแผนการจริงๆมันคือตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วนู้นเลยอะค่ะ เราก็เราก็รอสถานการณ์ให้มันดีขึ้นโอเคพอประเทศไทยดีขึ้นฝั่งญี่ปุ่นก็คืออ่ะยังไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบว่ามันสลับมันสลับกันตลอดจนสุดท้ายก็คือเฮ้ยแบบทุกอย่างมันเสร็จแล้วเพลงมันเสร็จแล้วเหลือรอแค่ถ่าย
อืม
เอ็ม วี อย่างเดียวจนเออมันมันมันต้องทำแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็เลยเกิดเป็นการที่ให้ทางญี่ปุ่นถ่ายมาถ่ายในส่วนของทางคุณของญี่ปุ่นมาแล้วก็ทางไทยแลนด์ของเราก็ทำแอนิเมชันใส่ลงไปอะไร
อืม คือมันยากมากนะในการที่เราจะแบบเฮ้ยอยากได้เฟรมแบบไหนอะไรไงแต่ละสถานที่ที่เราแบบอยู่ในหัวของคนไทยของเราเนาะที่เราต้องมาทำอนิเมะใส่เข้าไปอีกอะนะ
ค่ะ
ใช่จริงๆต้องยกเครดิตให้กับทั้งฝั่งฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็ฝั่งไทยเราด้วยเลยนะคะทำงาน
ใช่ยากมาก
co กันได้อย่างสุดยอดมาก
ทีมเวิร์กดีมากแล้วผมชอบตัวละครตัวการ์ตูนพวกคุณมากอ่ะมันตรง character ของแบบสี่คน โคตรเท
ใช่ค่ะอันนี้ให้พี่ต่อยกให้พี่ต่อพี่ต่อ
่
ใช
เก่งมาก
่คนไทยว่านะน่า
ใช่เลย
มันจะมีโอกาสที่แบบมันจะเห็นมันแบบตอนสั้นๆเป็นการ์ตูนของพวกคุณสักเล่มไหม
โอ้ย ทำไมเหมือนรู้โอ้ย อะไรเนี่ย
แสดงว่ามีแสดงว่ามีอะไรในใจ
ไม่รู้
เหมือนกัน
มันมี plan แล้วมันเป็นเอกลักษณ์มาก
ไม่รู้แบบนี้
<laughs> ถ้าใน
ฝากเอาไว้ฝากติดตามเอาไว้แล้วกัน
เออพวกคุณพูดขนาดนี้แฟนคลับพวกคุณต้องแบบเดือดเนื้อร้อนใจแล้วเอ๊ะมันคืออะไรนะ เดี๋ยวนะตรงเนี้ยครับจุดที่เราต้องไปถ่ายใน เอ็ม วี ทั้งหมดอ่ะมันมีกี่ที่นะห้าที่ใช่ป่ะ
ใช่ ค่ะ
ห้าที่เนี้ยอยากถามว่าสี่คนเนี้ยพวกคุณแบบตอนที่ก่อนที่จะไปคุณชอบที่ไหนกันที่ใครแบบเลือกที่จะไปอยู่แล้วด้วยป่ะ ชอบที่สุดอ่ะ
อ่ะใครก่อน
เอาน้ำก่อนก็ได้
น้ำเนี่ยอยากไปเอ่อน้ำอยากไปเจวิลเลจที่เป็นสนามกีฬาเขามันแบบมันต้องมันใหญ่มากเลยคือมันไม่ใช่แค่ถ้าปกติแล้วเราจะตั้งชื่อว่าแบบเจ Stadium อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือแค่ stadium แต่อันนี้คือมันเป็นวิลเลจคือมันใหญ่กว่า stadium ในนั้นมันแบบใช้ชีวิตอยู่ได้เลยมีทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าแบบโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยน่าไปจัดมันดูยิ่งใหญ่มากน่าไปดูน่าไปลอง
เหรอ อ๋อเออถ้ามันเป็นความร่วมมือกันที่แบบยิ่งใหญ่แบบเจวิลเลจแล้วมันต้องมีผู้เล่นไทยชื่อเจชนาทิพย์อะไรแถวนั้นด้วย ให้ดีที่สุด
ก็คิดเหมือนกันตอนนั้นเอออาจจะเจอหรือเปล่าไม่เจอไม่เจอ
เออ ไว้เจอไว้เจอไว้เจอ
เราไม่ได้ไป
ใช่คนละ
อ่ะแล้ว
อ่ะคนอื่นค่ะ
คนอื่นครับตาลครับ
อ่าส่วนของตาลตาลชอบปราสาทซูรุกะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูเป็นคนชอบแบบอะไรที่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วปราสาทซูรุกะก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าพื้นบ้านของประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความแบบสถาปัตยกรรมเป็นสมัยก่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะตาลก็เลยรู้สึกว่าเออเรา
อ่า อืม
งานศิลป์งานศิลป์
ชอบใช่งานศิลป์ประมาณนั้น
เป็น castle
ค่ะของเอิญจะชอบหมู่บ้านโออุอิคุกุ ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะหมู่บ้านอะไรนะหมู่บ้านอะไรนะชื่ออะไรนะ
โอ โอ้ยเรียกยาก
โอ้โอ้จู
คือหมู่บ้านเนี้ยมันสวยตอนกลางคืน
เอ้ยชื่อมันเรียกยากจริง อ่ะฮะ
เพราะว่าแบบตอนกลางคืนมันก็จะเป็นแบบว่าเขาก็จะประดับไฟใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบเราสามารถเดินเล่นได้มีของขายอะไรอย่างนี้ชอบเดินตลาดอยากเดินตลาดญี่ปุ่น
โอ้
อืม
อือฮึอือฮึอือฮึ
หลังจากเดินตลาดหัวมุมมาตลอด
เออเดินตลาดตลอด
กลายเป็นตลาดญี่ปุ่นว่า
เสียที่ปะ ค่ะของลูกหวายหวายชอบจุดชมวิวเซนไดฮิระค่ะแต่ว่ามันน่าจะเห็นทั้งเมืองเลยมันน่าจะแบบสวยมากๆเลย
อืมนี่ก็สี่คนแต่มีห้าสถานที่มันจะเหลืออีกที่หนึ่งก็คือถ้ำอาบูคูมะที่จะเป็นแบบธรรมชาติ
ใช่ค่ะแล้วเราทั้งสี่คนก็จะจะจบชีวิตอยู่ที่ภาคนั้น
เอ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณไปติดถ้ำเหมือนแบบเออน้องๆมานานมาแล้วหรือเปล่า
จบ
คือจะบอกว่า
อาจจะกลับแบบมันน่าสนใจนะคือเห็นแต่ถ้ำไทยไม่เห็นถ้ำญี่ปุ่น
ใน เอ็มวี เออแต่ใน เอ็ม วี มันเห็นแบบสวยมากเลยนะในถ้ำอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือน่าไปหมดแหละฟุกุชิมะอ่าใครเคยไปมาแล้วก็มาอวดๆกันได้
เออมาอวด ALIZ ได้แต่ว่าในนี้เราจะได้เห็นตัวละครที่แบบเหมือน นางเอก เอ็ม วี เอ้ยนางเอก เอ็ม วี จริงๆเขาเขาแบบเป็นแฟนคลับด้วยป่ะ
เป็นคนญี่ปุ่นไม่ได้เป็นแฟนคลับแหมเราก็ไม่แบบพูดว่าขนาดนั้นเป็นคนญี่ปุ่นที่เขาเป็นนักแสดงด้วยอยู่แล้วนะคะแล้วก็แบบเขาก็มีโอกาสมาเล่นที่กับเราน่ารักมากหน้าตาน่ารักมาก
อ๋อ อืมอืม น่ารักจริง
かわいい。
เป็นเป็นเป็นอีกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็น character ที่โคตรชัดอะไรอย่างเงี้ยของของนางเอก เอ็ม วี อะนะครับที่จะต้องตามไปแต่ละที่ของพวกเราใช่ไหมแล้วก็จะไปเจอตัวละครแอนิเมชันของพวกเราซึ่งเธอก็ต้องเล่นอยู่คนเดียวถูกป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ชื่อใช่เก่งนะเขาเก่งนะเขาก็
เออ
acting แบบสุดยอดมากตอนแรกก็เป็นห่วงเป็นห่วงอะไรอย่างนี้ด้วย
เออจินตนาการ
แต่ก็เขาทำ
เฮ้ยดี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 ออกมาเป็นมิติใหม่มากๆนะครับแล้วก็ไปทุกที่จนมาเจอพวกเราทุกคนเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็น plan ตารางที่เราต้องไปทัวร์ของ ALIZ เนาะ
ใช่มันเป็นเหมือนแบบว่าน้องเขาแบบเหมือนคิดถึงเราในทุกทุกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมาเล่นดนตรีกับเราเหมือนได้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยออกมาเป็นแบบแบบนั้นแล้วสักวันนึงแหละมันก็จะต้องมีวันที่เราจะได้เจอกันจริง
เออ
เออจะ
มันต้องมีสักวันที่ ALIZ จะไปในทุกๆที่ของญี่ปุ่น
ๆจับใจเรามาก ยาก
อ่ะและแน่นอนว่าโปรเจกต์นี้นะครับทำงานข้ามประเทศกับญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วถ้ามันหมดโควิดผมว่า ALIZ น่าจะมี plan อะไรพิเศษพิเศษให้กับแฟนๆด้วยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เกริ่นมาเนี่ยคือแอนิเมชันนี่มีให้เราติดตามชัวร์แต่คุณจะไม่ยอมบอกอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม
ค่ะ ไม่บอก
บอกไม่ได้
อ่ะโอเคนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโควิดด้วยอยากให้สาวๆพูดอะไรถึงแบบแฟนๆหน่อยเรื่องของโควิดเฟสนี้ละ
คือคือจริงๆมันก็โอ้โหไม่รู้จะเฟสสองหรือเฟสสามนะแต่ว่าณตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นคือประเทศเราจริงๆควบคุมกันค่อนข้างดีนะคะขึ้นลงขึ้นลงมาบ้างแต่ว่ายังไงก็ตามคือเราดูแลตัวเองไว้ให้ดีก่อนเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าทุกคนแบบรับผิดชอบตัวเองได้ดีเนี่ยรับรองว่าเราจะได้กลับมาฟื้นฟูอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะดูแลสุขภาพแล้วกัน
อืม อ่า ครับ
อ่า
อย่าประมาทอย่าประมาท
แล้ว แล้วเร็วๆนี้พวกเรา
หนังสือเรื่องเด็กมันถึงมันต้องเต้าทุกคนเลย
<laughs>
ใช่ใช่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมเห็นว่าแว่วๆเหมือนเขาจะเริ่มกลับมาเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตกันได้แล้วพวกเรามีแผนบ้างหรือยัง
ว่างค่ะ
ว่า
บอกเลยว่าว่างค่ะโทรกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวขอไปหาเบอร์ก่อนเบอร์ค่ายแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
รีบจ้างได้ข่าวว่า
ศูนย์สอง
โอ้
ฮะ
ชอบตรงนี้ว่ะมีเบอร์ด้วย
ศูนย์สองสองสี่หนึ่งสี่สี่เจ็ดสองเลขสนุกมากเราเข้าไปดูใน YouTube นะคะ
โทรกันเข้ามาเยอะนะคะ
ค่ะคนเข้ามาเยอะนะคะ
เออสี่สาวสี่สาวนี่มีใคร
โทรเข้ามาได้
สองห้าหนึ่งสี่ค่ะ
เล่นแบบ สี่สาวนี่มีใครเล่นแบบเซิร์ฟสเก็ตด้วยปะ
โอ้เห็นอยู่ว่าเขาค่อนข้างฮิตนะคะแต่ว่าลูกไหวไปเล่นสเก็ตแล้วก็ข้อเท้าหักไปนะ
กลัวกลัวกลัว
ใช่ค่ะเขา
คะ
หลังจากนั้นก็คือไม่มีใครกล้าเล่นอีกเลย
บวมเลย
เออสำหรับเรารู้สึกว่าไม่อยากเล่นอะไรให้ชีวิตตัวเองดูค่อนข้างเสี่ยงนะคะเล่นเล่นบอร์ดเกมอยู่บนโต๊ะ
เออน่าจะดูปลอดภัยกว่าเล่นบอร์ดเกมดีกว่าเพราะผมเห็นใน
เกมแล้วกัน
Music Move นี่ศิลปินแทบจะทุกเบอร์ละเอองเออะเล่นกันตึมเลยเออเป็นห่วงเหลือเกิน
คุณเอิร์ธพัทรวีเขามาก่อนการนะเขาเล่นเซิร์ฟส่เก็ตมาก่อนที่
ใช
ใช
จะฮิตอีกคนนี้ต้องไปคุยด้วยเรื่องเซิร์ฟสเก็ตนะ
่
สุดยอดนะครับโอเคนะครับวันนี้ได้ได้ได้เห็นความน่ารักสดใสของ ALIZ ที่มันบอกตรงนะว่าผมเป็นแฟน ALIZ ผมอยากไปดูคอนเสิร์ตพวกคุณมากแล้วอะแต่มันยังไม่ได้จริงๆก็ต้องทำใจ
มี
นะฮะให้ฝากเพลงนี้หน่อยครับแล้วก็ช่องทางของทุกๆคนเลยว่าติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ป่า
ค่ะก็ฝากติดตามพวกเรา ALIZ ได้ที่ Facebook Twitter Instagram YouTube ALIZ Band Official นะคะ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะคะโกเมนาไซค่ะ
ยา
วันนี้ขอบคุณสี่สาวมากนะครับมีแต่คนชมถึง
เพลงเก่าก็ฟังได้นะ
เออเพลงเก่าก็ฟังได้นะครับแล้วยังไงก็รอติดตามแล้วกัน ปีนี้มีแน่เนาะ
ครับผม
โอเค
มี ค่ะ
มี มีนี่มันเพิ่งต้นปีต้องมีอีก
อ่า
เอ อมีแน่นะครับแล้วเจอกันสี่สาววันนี้ขอบคุณมากนะครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เจไปค่ะขอบคุณมากของ BigFM
ครับคุณผู้ฟังเราได้คุยถึงความน่ารักสดใสแต่แบบมันเสียดายจริงๆนะเพราะมันเป็นแบบออนไลน์แบบเนี้ยซึ่งเธอทำงานก็ออนไลน์อยู่แล้วนะข้ามประเทศอยู่แล้วแล้วมาคุยกับเราแบบออนไลน์จริงๆ ALIZ เป็นวงหนึ่งที่เราเคยเจอเจอกันแบบสดๆเต็มๆเป็นวงที่น่ารักเล่นเก่งมากแล้วผมบอกเลยยังหาผู้หญิงที่แบบเล่นดนตรีเล่นวงพร้อมกันแล้วโคตรมันเท่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆนะในชั่วโมงนี้นะครับต้องให้พวกเธอแล้วซิงเกิลนี้ครับโกเมนนาไซฟังกันเต็มๆเลยฮะ
เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้เป็นยังไงไม่เข้าใจไม่รักก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am. ไม่ดูเป็นคนแสนดี บางทีก็มีเสียงดัง ไม่เป็นอย่างนางเอกหนังของใครต่อใคร หน้าตาก็ธรรมดา รองพื้นก็ไม่ค่อยทา ไม่เคยพูดจาค้าขาต้องขออภัยคงไม่ถูกใจ ก็รู้คงจะขัดใจ ก็รู้แต่ว่าฉันก็ไม่สนใจ เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye ให้ต้องเปลี่ยนตัวเองใช่ไหม ต้องดีต้องงามแค่ไหน อะไรทำไมไม่เข้าใจถ้างั้นก็ไม่เป็นไร Please love me for who I am. บางทีก็มีขี้วีน บางตอนก็ยังขี้ลืม บางวันก็โมโหหิวต้องขออภัยคงไม่ถูกใจ ก็รู้คงจะขัดใจ ก็รู้แต่ว่าฉันก็ไม่สนใจ เกิดมาเป็นแบบนี้เป็นคนแบบนี้รู้ไหม ให้กลายเป็นคนแบบไหนก็คงต้อง say goodbye ให้ต้องเปลี่ยนตัวเองใช่ไหม ต้องดีต้องงามแค่ไหน อะไรทำไมไม่เข้าใจถ้างั้นก็ไม่เป็นไร Please love me.